เกยห้ามใจ๋อยู่ หลายครั้งหลายหน บ่อยากฝืนทน ไปฮักคนมีเจ้าของ แต่ใจ๋มันยืนยันกำเดิม เลือกทางเป๋นตั๋วสำรอง ยอมทนหม่นหมอง เป๋นเงาความฮัก เพราะยังฮักอยู่ ฮักเปิ้นหมดใจ๋ สิทธิ์มีแค่ไหน บอกใจ๋ตั๋วเองทุกวัน แม้ฮักเต้าใดก็ต๋าม ก็บ่เป๋นมือตี้สามเต็มขั้น หัวใจ๋บ่ได้ทำประกั๋น เสี่ยงภัยความฮักถูกเวนคืน ฮักของคนอื่นเขา ตั๋วเฮาเป๋นคนแอบแฝง เปิ้นแบ่งฮักมาเพราะความเอ็นดู สงสาร เอาหัวใจ๋ดวงน้อย ไปฮอมปอยฮักแฟนเจ้าบ้าน มีสุขแค่เพียงบางวัน สมหวังแค่บางเวลา บางครั้งก็หวั่น บางวันก็เหงา ทะเบียนจื้อนางสาว สัญชาติไทย สถานภาพส่วนเกิน ยอมฮับกับความปวดร้าว เพราะเฮามันไร้ทางเดิน ยอมทำหน้าที่ส่วนเกิน ตำแหน่งจะหมดวาระวันใด ฮักของคนอื่นเขา ตั๋วเฮาเป๋นคน